สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง C-REPORTER กับวิภาพรวัฒนาวิทย์ค่ะ พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่ ระยะหลังๆมานี้เราจะสังเกตว่าประเพณีท้องถิ่นอย่างการละเล่นว่าวในช่วงฤดูร้อน หลายพื้นที่ค่อยๆหายไปนะคะ วันนี้นักข่าวพลเมือง C-REPORTER เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ จะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมประเพณีแข่งว่าวสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่ชุมชนยามูจังหวัดปัตตานีค่ะ ที่นั่นต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่พยายามอนุรักษ์การละเล่นว่าวแบบดั้งเดิมเอาไว้ด้วยค่ะ
หลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวกิจกรรมของคนยามู อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ที่ทำร่วมกันในครอบครัวคือ การทำว่าวมาตั้งแต่สมัยอดีต แม้ตอนนี้จะไม่ได้รับความนิยมอย่างเมื่อก่อนแล้ว แต่ก็มีความพยายามอนุรักษ์ด้วยการจัดกิจกรรมประเพณีแข่งว่าวสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นขึ้น ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งจากในหมู่บ้านและจากจังหวัดใกล้เคียง
ก็ดีมาก เพราะว่าที่จัดแล้วนี่เป็น ที่ยะลาก็ประมาณเกือบ400 ตัว แต่ที่นี่เยอะกว่าที่ลงแข่งก็ลงสมัครประมาณ800 กว่าตัว พอดีเขามีการจัดก็เลยมาได้มีโอกาสมาร่วมทำความรู้จัก จากที่มาจากสงขลา ยะลาปัตตานี แถวบ้านเราเนี่ยก็เด็กที่ยังทำว่าวไม่ได้ก็เขามีความคิดที่ว่า สักวันหนึ่งเขาจะทำแบบนี้มั่งเขาสนุกมากแล้ว
ด้านประธานกลุ่มเตะกระป๋อง กลุ่มเยาวชนในพื้นที่ที่มีความสนใจสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นการทำว่าวได้สะท้อนว่า ว่าวที่ขายตามท้องตลาดไม่สามารถทดแทนว่าวท้องถิ่นได้ด้วยภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมา
ไอ้ช่วงที่เราเล่นว่าวนั้นมันเป็นช่วงที่หลังจากการเก็บเกี่ยว ในขณะที่เรากำลังทำว่าวอยู่ เราสามารถ เรียกลูกๆหลานๆหรือในการหลังจากเก็บเกี่ยว หรือการเหน็ดเหนื่อยจากการเก็บเกี่ยวมานั่งคุยมานั่งทำกัน มันสามารถเราได้คุย มันได้คุยกันในระหว่างครอบครัวหรือเพื่อนบ้านในละแวกนั้นนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อว่าวมาจากตามท้องตลาด ซึ่งมันไม่ใช่ว่าวเป็นอัตลักษณ์ของเราคือเรามาเล่นหนึ่งมันไม่สามารถเล่นสูงได้ แล้วก็มันมีขอบจำกัด เช่นทำด้วยผ้า ทำด้วยไม้ที่ไม่ใช่ไม้ไผ่ได้มันเป็นเอกลักษณ์ มันก็ ไม่มีความขลังของตัวว่าวเหมือนกันนะครับก็เลยผมคิดว่ามันซึ่งแตกต่างโดยสิ้นเชิงครับ ผมจำได้ว่าช่วงเด็กๆนั้นปู่ยังอยู่ครับปู่สอนปู่ทำว่าว กับพ่อ พ่อก็พอพ่อแก่ไปพ่อก็ทำว่าวให้ผมดูในขณะเดียวกันตอนนี้ผมก็กำลังทำให้ลูกแล้วก็ให้น้องได้ดูด้วยครับแล้วก็มันเป็นเส้นทางการสืบทอดระหว่างการของภูมิปัญญาครับ
ประเพณีการเล่นว่าวนี้ถือเป็นหลักฐานทางภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่หวังให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้สืบทอดกันต่อไป นักข่าวพลเมือง เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้รายงาน
ด้วยความที่ปัจจุบันสื่อเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับเด็กๆและเยาวชนมากขึ้นค่ะ จึงให้บทบาทของประเพณีและการละเล่นพื้นบ้านค่อยๆลดน้อยลงไปด้วยนะคะ ดังนั้นการที่ชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถเชื่อมต่อคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่เอาไว้ด้วยกันได้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการในการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นเอาไว้ได้ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถส่งเรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้ผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs และสามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวคุณ ผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ 094-976-1285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C-REPORTER ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ